เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค เจ็ดสิบ ตอนที่ สองร้อยหกสิบแปด มีโทรศัพท์นี่มันสะดวกจริง ฮ่าฮ่า แม่ทำคนเดียวไหวเหรอ เย่ชูกังวลใจมากทำอาหารให้คนสิบกว่าคนเป็นงานที่เหนื่อยมากเลยนะ แม่ทำคนเดียวไม่ไหวอยู่แล้วถึงเวลานั้นค่อยหาคนมาช่วยอีกสักสองสามคน เจ้าเหวินเทากล่าว เย่ชูเห็นเจ้าเหวินเทาวางแผนไว้ดีแล้วจึงไม่ได้พูดอะไรให้มากมายอีก เธอหยิบแบบเสื้อผ้าที่ออกแบบไว้ช่วงนี้ออกมาจากตู้เพื่อให้เขาดู พี่สะใภ้สามให้ฉันออกแบบเสื้อผ้าสี่ฤดูออกมาหนึ่งชุดบอกว่าจะทำแฟชั่นโชว์ในทีมโฟร์ซีซั่นนี้เป็นชุดฤดูร้อนคุณดูสิเป็นยังไงบ้าง น้ำเสียงของเย่ชูแฝงด้วยความโอ้อวด เจ้าเหวินเทาก็ต้องบอกว่าสวยอยู่แล้วเขาดูภาพร่างที่ภรรยาวาดด้วยมือหนึ่งรอบกล่าวชมว่าภรรยาคุณวาดดีมากเลย สวยจริงๆคุณตัดให้ตัวเองสักชุดสีเอาตัวนี้และแก้แขนเสื้อกับขากางเกงหน่อยแบบนี้กว้างเกินไปแล้วลมเข้าได้ด้วยลมฤดูใบไม้ผลิแรงแล้วก็หนาวภรรยาผมว่านะขากางเกงอันนี้ใส่เชือกผูกขาด้วยได้หรือเปล่าเหมือนกับที่พวกป้าป้าใส่นั่นไงทำแบบนี้ลมไม่เข้าไปด้านในแน่นอน เจ้าเหวินเทาเสนอความคิดเห็น กระโปรงของชุดที่อยู่บนนิตยสารเหล่านั้นยาวลากพื้นจนกวาดขยะบนถนนได้แล้วจนแบบของเธอดูเบาไปเลย คุณพูดถูกเพียงแต่ว่านี่เป็นแค่เสื้อผ้าหนึ่งตัวคุณต้องดูทั้งชุดมองด้านบนและด้านล่างพร้อมกันเลยแขนเสื้อพองๆต้องเข้าคู่กับกางเกงขาบานแบบนี้ถึงจะสวยดูทันสมัยด้วยเยชูอธิบายที่คุณพูดมามันต้องออกแบบอีกอย่างเพื่อให้เข้ากับเสื้อด้านบน เจ้าเหวินเทารีบพูดภรรยาคุณนี่สุดยอดจริงๆถูกต้องเป็นแบบนี้แหละถึงจะดูสวยทั้งชุดอืมคุณวาดไว้ดีมากเลยนะ ได้ฟังคำชมไร้แก่นสารของสามีแล้วเยชูก็รู้สึกว่าสิ่งที่เธอพูดไปล้วนเปล่าประโยชน์ในเวลานี้เองเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ต้องเป็นพี่สามโทรมาแน่เลยเยชูอุทานความประหลาดใจและรีบไปรับสาย เจ้าเหวินเทาคิดไม่ถึงว่าภรรยาจะชอบโทรศัพท์ขนาดนี้จึงเดินไปกล่อมเสี่ยวไปหยางด้วยรอยยิ้ม คนที่โทรมาย่อมเป็นเย่หมิงเป่ยอยู่แล้วเขากล่าวทักทายกับเย่ชูจากนั้นก็ให้โจหมิ่นคุย พี่สะใภ้สามฉันติดโทรศัพท์แล้วนะคะเย่ชูชูพูดด้วยความตื่นเต้นหลังจากนี้อยากคุยกับพี่สะใภ้สามตอนไหนก็สะดวกแล้ว โจหมิ่นกล่าวเคล้ารอยยิ้มเธอติดตั้งโทรศัพท์ไว้ก็ดีแล้วล่ะเขียนจดหมายช้ามากมีหลายเรื่องที่ไม่สามารถคุยกับเธอให้ชัดเจนได้คุยโทรศัพท์นี่แหละดี ใช่แล้วพี่สะใภ้สามจริงสิฉันออกแบบเสื้อผ้าชุดสี่ฤดูตามที่พี่บอกออกมาแล้วนะคะไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่าพรุ่งนี้ฉันจะให้เหวินเทาส่งไปรษณีย์ไปให้นะ เธอออกแบบทั้งทีจะใช้ไม่ได้ได้ไงโจหมิ่นกล่าวเธอไม่ต้องเครียดทำตามความคิดของเธอนั่นแหละ เย่ชูรู้สึกซึ้งใจกับความเชื่อใจของโจหมิ่นมากนี่ถ้าตอนนี้พี่สะใภ้สามเห็นชุดที่ฉันออกแบบก็คงจะดีถ้าไม่ได้ฉันจะได้แก้ไขทันที โจมินกล่าวด้วยรอยยิ้มเธอนี่ใจร้อนกว่าฉันอีกนะเนี่ยอีกไม่นานพวกเราก็จะได้เห็นหน้ากันผ่านโทรศัพท์แล้วถึงเวลานั้นฉันก็สามารถเห็นแบบร่างของเธอได้ทุกที่ทุกเวลาเลย เย่ฉูฉูคิดว่านี่เป็นคำพูดปลอบใจของโจหมิ่นเธอไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้อีกสิบกว่าปีจะมีคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งกล้องทำให้มองเห็นอีกฝ่ายได้แล้ว และผ่านไปอีกยี่สิบกว่าปีก็จะมีโทรศัพท์มือถือที่สามารถวิดีโอคอลได้ทุกที่ทุกเวลา เธอไม่รู้แต่โจหมิ่นกลับทราบดี พี่สะใภ้น้องสามีพูดคุยกันอย่างออกรสทำเอาสามีของพวกเธอทั้งคู่แอบหึงหวงตอนที่ภรรยาคุยกับพวกเขายังไม่มีความสุขขนาดนี้เลย หลังจากวางสายเย่ชูก็รู้สึกอารมณ์ค้างนิดหน่อยแล้วพูดกับสามีว่าคุยกับพี่สะใภ้สามนี่ดีจริงๆเลยได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะไปหมดทำไมคุณทำหน้าแบบนั้นคะเนี่ยภรรยาคุณมองไม่ออกหรือว่าผมอิจฉามากเจ้าเหวินเทาพูดเกินจริง เย่ชูชูกรอกตาใส่เขาไปเลยไป ทางฝั่งโจหมิ่นก็กำลังชมเย่ชูชูชูนี่ฉลาดจริงๆเลยนะพูดแค่ครั้งเดียวก็เข้าใจแล้วแค่นิดเดียวก็ทะลุปรุโปร่งเลยอยากให้เธอมาที่นี่จัง สายตาของเย่หมิงเป่ยดูขุ่นเคืองหมินหมินคุณลืมอะไรไปหรือเปล่า ลืมอะไรคะโจหมิ่นไม่เข้าใจ คุณแม่เย่ที่กำลังกล่อมหลานอยู่ข้างๆพูดเคล้ารอยยิ้มไม่เป็นไรหรอกติดตั้งโทรศัพท์แล้วจะคุยกันตอนไหนก็ได้ทุกที่ทุกเวลานั่นแหละ โจมินส่งเสียงโอ๊ยและตบหน้าผากตัวเองดูฉันสิคุยกับชูชูเพลินลืมแม่ไปเสียสนิทเลย คุณแม่เย่ยิ้มพวกเธอคุยกันแม่ก็มีความสุขแล้วไม่เป็นไรครั้งหน้าค่อยคุยกันก็ได้ เย่หมิงเป่ยกล่าวชูชูเองก็น่าจะลืมแล้วเหมือนกัน โจมินกล่าวด้วยรอยยิ้มลืมแน่นอนเลยไม่งั้นเธอคงพูดถึงนานแล้วพอชูชูพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าของเธอก็ลืมไปหมดทุกอย่าง คิดไม่ถึงเลยนะว่าสองพี่น้องสะใภ้จะคุยกันออกรสขนาดนี้คุณแม่เย่กล่าวคนไม่รู้คงคิดว่าพวกเธอเป็นพี่น้องแท้ๆฉันกับชูชูถูกชะตากันไงคะโจมินกล่าว ตอนนี้โทรศัพท์ก็ดังขึ้นตอนที่โจหมิ่นรับสายก็ได้ยินเสียงหงุดหงิดของเย่ชูดังขึ้นจากปลายสายพี่สะใภ้สามฉันขอคุยกับแม่หน่อยเมื่อกี้ฉันลืมไปเสียสนิทเลย โจหมิ่นหัวเราะร่าจากนั้นก็เรียกคุณแม่เย่ให้มารับสาย เย่ชูเองก็เพิ่งนึกถึงแม่จึงโทรศัพท์มาหาอีกครั้ง แม่สบายดีไหมคะเย่ชูชูถาม คุณแม่เย่กล่าวด้วยรอยยิ้มแม่สบายดีแกลืมแม่ไปเลยนะ เย่ชูชูรีบขอโทษขอโพยอย่างรวดเร็วคุณแม่เย่ก็ไม่ได้โทษลูกสาวของนางจริงๆนางถามถึงสถานการณ์ภายในบ้าน สองแม่ลูกคุยกันครู่หนึ่งก็ว่าสายไป มีโทรศัพท์นี่ดีจริงๆเลยนะคิดถึงใครก็โทรไปคุยได้เหมือนอยู่ใกล้กันเลยคุณแม่เย่พูดด้วยอารมณ์ความรู้สึกไม่แปลกใจเลยที่คนพูดกันว่าชีวิตที่ดีก็คือด้านบนและด้านล่างมีไฟฟ้ามีโทรศัพท์ถือว่าจริงเลยแหละ คุณแม่เย่ก็คิดถึงบ้านแล้วนางเป็นห่วงคุณพ่อเย่เป็นห่วงหลานชายหลานสาวคิดถึงลูกชายและลูกสาวแต่ลูกชายทั้งสองคนต่างก็ตันหมดกันหมดแล้วตอนนี้ลูกชายคนเล็กก็มีลูกแล้วไม่สามารถดูแลชีวิตพวกเขาได้แล้ว ดังนั้นต่อให้คิดถึงก็ทำได้เพียงแค่อดทน โจหมินมองเห็นถึงความคิดของคุณแม่เย่แม่คะถึงเวลานั้นก็บอกให้คุณพ่อไปที่บ้านฉูฉูสิคะแม่จะได้คุยกับพ่อด้วย เย่หมิงเป่ยกล่าวแม่แบบนี้ก็ดีนะแม่คิดถึงใครก็บอกให้พวกเขาไปบ้านฉูฉูก็คุยกับแม่ได้แล้ว คุณแม่เย่ก็คิดว่าไม่เลวเลยได้ถึงเวลานั้นแม่จะบอกฉูฉู อันที่จริงไม่ต้องพูดเย่ฉูฉูก็พูดกับเจ้าเหวินเทาแล้ววันพรุ่งนี้เธอจะให้คุณพ่อเย่มาโทรคุยกับคุณแม่เย่นี่ก็นานมากแล้วทั้งสองคนคงคิดถึงกันมาก เจ้าเหวินเทาตกปากรับคำวันรุ่งขึ้นจึงไปรับพ่อตามาที่บ้านนอกจากนี้ยังมีพี่ใหญ่เย่และพี่รองเย่รวมถึงพวกลูกๆด้วยพวกเขาพูดคุยโทรศัพท์กับคุณแม่เย่คุณแม่เย่ที่อยู่ทางฝั่งนั้นก็ถึงกับขอบตารื้นแต่เมื่อได้ยินว่าพวกลูกหลานและสามีสบายดีนางก็บรรเทาความรู้สึกคิดถึงบ้านได้เช่นกัน ฤดูร้อนปีนี้คนของหมู่บ้านข้าวซานถุนต่างยุ่งจนหัวหมุนนอกหมู่บ้านมีเจ้าเหวินเทาที่กำลังสร้างฟาร์มกระต่ายในหมู่บ้านก็ยังมีอีกหลายครอบครัวที่กำลังสร้างบ้านนอกจากนี้ก็ยังยุ่งอยู่กับการลงนาทำสวนได้เห็นถึงชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ผ่านไปกว่าครึ่งเดือนฟาร์มกระต่ายขั้นพื้นฐานของเจ้าเหวินเทาก็สร้างขึ้นมาแล้วรังกระต่ายถูกวางเรียงกันเป็นแถวห้องพักของพนักงานก็ถูกจัดเรียงเป็นแถวรอบๆคือต้นไม้ต้นหญ้าล้อมด้วยลวดหนามแบบนี้กระต่ายก็จะวิ่งออกไปไม่ได้ภายในพื้นที่ขอบเขตกิจกรรมถูกแบ่งออกเป็นสวนผักกองฟืนโกดังและสวนผลไม้หนึ่งในนั้นมีถนนไว้เดินซึ่งปูพื้นด้วยหินชนวนมีความคดเคี้ยวไปมาให้ความรู้สึกได้ถึงทางคดเคี้ยวนำไปสู่สถานที่ที่มีทัศนียภาพสวยงาม ไม่เพียงแค่เพื่อความสวยงามเท่านั้นแต่เพื่อให้เดินสะดวกเมื่อฝนตกด้วยเจ้าเหวินเทาเห็นถนนที่สะอาดสะอ้านในเมืองก็รู้สึกอิจฉามากเขาจึงทำให้เกิดขึ้นจริงที่ฟาร์มกระต่ายก่อนเป็นที่แรก
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ